ก็มาชมเครื่องอัดฟางกันต่อ อยู่กับเจ้า MF 128 ป้ายเหลือง อันนี้พามาชมฟางหนา เมื่อกี้ฟางบาง ทีนี้พามาชมแบบหนาๆกันอีกคลิปครับ ย้อนแสงก็ขออภัยนะครับ นี่ครับ ยืนสวนกันกับพระอาทิตย์ อยู่ตรงข้ามกัน พาชมแบบฟางหนาๆกันครับ ครั้งนี้นี่หนาครับ นี่ก็ก้อนสวยนะครับนี่ ติดต่อได้ครับ เสี่ยหลิว สกุลทองเจริญทรัพย์ครับ อยู่ที่บ้านสำโรงครับ อัดก้อนอยู่ที่ 15 บาทครับ ปีนี้น้ำมันแพงก็ขึ้นตามยุคตามสมัยตามน้ำมันครับ ก้อนประมาณเมตร 10 ครับ อันนี้ที่ผมยืนเหยียบก้อนแน่นนะครับ เวลาตอนนี้ก็ 11 นาฬิกา 30 นาทีครับ ถือว่าเป็นกลางวันเลยครับ ฟางก็แห้งสนิทดีเลยครับ กำลังอัดสนุกเลย อันนี้น่าจะวิ่ง 4 โลครับ เพราะว่าเป็นฟางหนาครับ โยกหลบก้อน ก้อนตกมานี่สวยเลยครับ นี่ ก้อนนี้ก็ยาวครับ เมตร 20 ครับก้อนนี้ เพราะว่าฟางมันหนาครับ เมตร 20ครับก้อนนี้ วิ่งก็ไม่ 3 โลก็ 4 โลแหละครับ เพราะว่าฟางหนา แต่รุ่นใหญ่ก็ดีไปอีกอย่างนะครับ เป็น PTO แยก PTO ไฟฟ้า ก็เลียคลัตช์ได้ PTO จะทำงานตามรอบเครื่องเลย จะเร็วจะช้าอยู่ที่การเหยียบรอบเครื่อง สำหรับรุ่น M ขึ้นไปครับ นำมาลากเครื่องอัดฟางถือว่าเหมาะครับ เพราะว่าถ้าเจอฟางหนาเราวิ่งไปเร็วๆ แล้วก็สามารถเหยียบคลัตช์แล้วเลี้ยงคันเร่งไว้ เครื่องอัดฟางก็จะหมุนทำงานปกติครับ ไม่เหมือนรุ่น L รุ่น L เป็นแผ่นคลัตช์ตัวเดียว ถ้าเจอฟางหนาๆก็ต้องเปลี่ยนเกียร์ เปลี่ยนเกียร์ อย่างนี้ครับ ถ้าเราเหยียบคลัตช์มันก็จะหยุดหมุน แต่อันนี้เหยียบคลัตช์ก็ไม่หยุดครับ เพราะเป็น PTO ไฟฟ้า นี่ก็เป็นข้อดีอีกอย่างไปของรุ่น M ครับ แต่สำหรับรุ่น L นี่เหยียบคือหยุดครับ หยุดทั้งรถ หยุดทั้ง PTO เห็นไหมครับ เลี้ยงคลัตช์แล้ว ก็เหยียบคลัตช์ให้มันหมุนปั่นกวักฟางเข้าไป พอเริ่มบางเริ่มฟางไม่เข้าแล้ว แล้วก็ปล่อยคลัตช์ออก รถก็จะไปปกติครับ ไม่ต้องใส่เกียร์ใส่อะไรอีก ก็เลี้ยงคลัตช์เอา ข้อดีของรุ่น M นะครับ ที่มาลากรถอัดฟาง โอ้ ชื้นข้างล่างครับ ข้อดีข้อเสียก็มีปะปนกันไปครับ แต่ละรุ่น แต่ละอย่างย่อมมีข้อดีข้อเสียอยู่ในตัว ไม่มีอะไรดีเสมอไปครับ อันนี้ก็ฟางหนานะครับ ไปนิ่มๆเลย อันนี้คือเร่งรอบเครื่องให้มันได้แล้วก็ เหยียบคลัตช์ให้รถหยุด ก็ปั่น PTO ตามรอบเครื่องไป ก็คอยดูตรงฟางแถวนี้ครับ เกียร์ที่ใช้ก็เป็นโล 3 ครับ ถ้ารถใหญ่ก็ดีหน่อย แรงเยอะครับ มันมีแรงตีดันลูกสูบ กำลัง PTO ที่ดันลูกสูบเยอะครับ เซฟตี้ก็ประหยัดไปครับแบบนี้ ถ้าใบมีดคมก็ยิ่งเอาเลยครับ สำหรับรถ M ใบมีดคมๆ หน่อยก็ดันเอา ดันเอา เดี๋ยวรอดูกลับมาฝั่งนี้นะครับ นะครับ จอดแล้วก็เลี้ยงรอบคันเร่งให้มันได้ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สำหรับคลิปหน้าก็เดี๋ยวพาไปชมกันเรื่อยๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ